สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นอาหารประจำครอบครัวของเรา ก็จะเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย ก็จะเป็นซุปครีมเห็ดค่ะ วันนี้ก็จะมีซุปครีมเห็ด มีกะเพรา อาหารประจำครัว ประจำครอบครัวก็จะเป็น ผัดกะเพรา แล้วก็ไข่ดาวของลุงแฟรงก์กับของวินเนอร์นะคะ ซุปครีมเห็ดก็จะมี วิปปิ้งครีม เนย แล้วก็เห็ดออรินจิ น้ำซุป พริกไทย แล้วก็หัวหอม หอมใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดที่เตรียมเอาไว้ให้เรียบ ให้ที่จะปรุงกัน ในวันนี้นะคะ เราก็จะเตรียมทำเลยนะคะ ก็จะเตรียมทำด้วยการ เราใส่เนยลงไปก่อน เราใส่เนยลงไปก่อน เพื่อเราจะผัดหอมใหญ่ให้หอมนะคะ แล้วก็ผัดเนยให้ละลาย ไฟก็ไม่ต้องร้อนมากนะคะ ก็ ไฟขนาดกลางๆนะคะ ปานกลางค่ะ ผัดเนยให้หอม เดี๋ยวเราจะต้องใส่หอมใหญ่ ผัดหอมใหญ่ ผัดหอมใหญ่ก็จะหอม
ใส่หอมใหญ่ ผัดหอมใหญ่ให้หอม กลิ่นหอมใหญ่เริ่มออกแล้วนะคะ หอม เดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้หอมใหญ่ ใส่อีกสักหน่อยหนึ่งก่อน เราก็จะใส่เห็ด หอมใหญ่ออกกลิ่นหอมแล้ว เราก็ใส่เห็ด ที่เราหั่นของเราไว้ ล้างน้ำด้วยสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดเลยนะคะ ผัดเห็ดไป วันนี้จะเป็น ซุปเห็ดออรินจิ หอม เราก็ใส่ น้ำซุปลงไป ค่ะ ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำซุปให้เดือดอีกสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใส่ วิปปิ้งครีม ถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นนมสดก็ได้นะคะ ก็ใส่เป็น วิปปิ้งครีม โอเค ใส่ วิปปิ้งครีมผสมกับน้ำซุปของเราแล้วเราก็คน โอ้ยหอมจัง เราก็ใส่น้ำซุปเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวให้เดือดอีกหน่อยนึงนะคะ เราก็ใส่พริกไทยลงไป เอาใส่แป้งข้าวโพดลงไป เดี๋ยวเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป ให้เดือดก่อนนะคะ เราก็ใส่แป้ง ข้าวโพด ที่ละลายน้ำลงไป โอเคค่ะ แล้วก็ปิดไฟ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ก่อนอาหารเย็นได้เลยค่ะ
อาหารเรียกน้ำย่อยของเราก็เสร็จนะคะ แล้วนะคะ ก็จะโรยด้วยพริกไทยดำ ก็พร้อมเสิร์ฟเรียกน้ำย่อยก่อนอาหาร มื้อใหญ่จะ พร้อมเข้ามานะคะ เราก็เตรียมทอดไข่ดาวให้ลุงแฟรงก์กับวินเนอร์ไว้เลยนะคะ ลุงแฟรงก์ก็จะกินไข่ดาวที่ไม่ค่อยสุกนะคะ แล้วก็วินเนอร์ก็จะเป็นของสุก เป็นกับวินเนอร์ก็จะชอบสุกนะคะ ก็จะแบ่ง ให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้ทะเลาะกันนะคะ เมื่อทอดไข่ดาวเสร็จก็ ผัดกะเพราต่อเลยนะคะ สมาชิกก็เริ่มหิวกันแล้ว เราต้องรีบทำ เดี๋ยวจะมีการโมโหหิวเกิดขึ้นนะคะ
ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราไก่สับนะคะ ใส่เห็ดออรินจิ มันมีเหลือจากซุปเห็ด ก็ใส่เห็ดออรินจิไปหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำมันหอย อยากอร่อยมากก็ใส่ อยากอร่อยมากก็ใส่มาก มือก็ยังไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ก็ วินเนอร์บอกว่าถนัดขึ้นเยอะแล้ว แม่แข็งขึ้นเยอะแล้ว ทำกับข้าวอยู่ดีๆ เมื่อกี้ โทรมาจากธนาคารกรุงไทยนะคะ อย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนี้ธนาคารน่ะ เขาไม่สนใจป้าหรอก ป้าป่วย ไม่มีใครอยากได้ป้าเป็นลูกค้าหรอก เพราะป้าป่วยอย่างนี้นะคะ มีแต่วินเนอร์กับลุงแฟรงค์นั่นแหละ ที่สนใจป้า อยากให้ป้ามีชีวิตอยู่ ไปเรื่อยๆ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานใส่ไปนิดนึงเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ตามด้วย ซอสแม็กกี้ของดีของครอบครัวที่เราชอบกัน ใส่ไปนิดหน่อย แล้วตามด้วย คนอร์ก็ผัดผัดนะคะ ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวก็อร่อยกันทั้งครอบครัว อร่อยกันทั้งลุงแฟรงค์ อร่อยกันทั้งวินเนอร์ อร่อยกันทั้งป้า วันนี้ได้กะเพรามาค่อนข้างเยอะ เราไม่กลัวอะไรแล้ว ได้กะเพรามาเราดีใจ ผัดกะเพรา โอเค อร่อยมาก ใส่กะเพราไปนะคะกะเพราใหม่ๆกะเพราสดๆจากต้น ใส่ไปไม่ใช่เป็นวิญญาณกะเพราเหมือนสมัยก่อน อันนี้ก็เป็นกะเพราแท้ๆ ความจริงอ่ะเมื่อก่อนมีกะเพราแดงนะแต่ตั้งแต่ป้าป่วยแล้วก็ ไม่เคยเจอ มีหลายต้นนะของป้า โอเคค่ะเดี๋ยวได้อร่อยกันแน่เย็นนี้ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา อาหารเย็นของเรา อาหารเย็นของลุงแฟง อันนี้เป็นซุปเห็ดของลุงแฟง อันนี้เป็นผัดกะเพราของลุงแฟงของป้าดาของวินเนอร์ ไข่ดาวของลุงแฟงกับของวินเนอร์ มาอร่อยด้วยกันทุกๆคนนะคะ วันนี้อร่อยแน่นอน ใบกะเพราเยอะๆตูมๆวันนี้ไม่ใช่วิญญาณใบกะเพรานะคะใบกะเพราจริงๆ โอเค